หากมีการจัดอันดับดีลย้ายทีมสุดเฟลและน่าผิดหวังประจำซัมเมอร์ที่ผ่านมา ชื่อของซาอูล นีเกรสน่าจะติดอยู่ในลิสต์เป็นอันดับต้นๆครับ ย้อนกลับไปช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหนล่าสุด การย้ายข้ามลีกจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทัพเชลซีด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลของซาอูลนับว่าเซอร์ไพรส์และถูกจับตามองเป็นอย่างมาก ว่าเขาจะเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทีมของโทมัสทูเคิลไม่น้อย แต่ก่อนเข้าเรื่องขอแนะนำ Ophtus รุ่น Zero แว่นตาที่เหมาะกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะสายเกมเมอร์ครับ ขาแว่นทำจากวัสดุ Nova Anthem ตกไม่แตกบิดงอได้ 320 องศา ที่สำคัญเบาจนแทบไม่รู้สึกว่ากำลังใส่แว่นจริงๆ ส่วนเลนส์ Retina X Amber มีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ที่ปรับความคมชัด และช่วยยืดเวลาเล่นเกมได้นานยิ่งขึ้น ส่วนตัวหลังได้ลองใช้ต้องยอมรับว่าของเขาเจ๋งจริงๆ หากเพื่อนๆสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Ophtus อย่าลืมใช้โค้ด THEMOMENT เพื่อรับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ กลับมาว่ากันต่อที่เรื่องราวของซาอูล นีเกรสโดยดีกรีและชื่อเสียงที่เขาเคยทำไว้กับแอตมาดริดทั้งเป็นหนึ่งในทีมชุดแชมป์ลาลีกาฤดูกาลล่าสุด โทรฟี่ยูโรปา2สมัย พ่วงด้วยแชมป์บอลถ้วยในประเทศอีก 2 ครั้ง ก็นับว่าไม่แปลกครับที่ตอนย้ายมาใหม่ๆ แฟนบอลจะคาดหวังในตัวนักเตะป้ายแดงคนนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาจริงทุกอย่างตรงกันข้ามเลย ปัจจุบันหลังพรีเมียร์ลีกผ่านพ้นมา 14 นัด ซาอูลเพิ่งจะลงเล่นไป 92 นาที และได้โอกาสออกสตาร์ตตัวจริงเพียง 2 เกมเท่านั้น ปัญหาคือ 2 นัดที่หมอนี่มีชื่อใน line up 11 ตัวจริง ทั้งเกมแรกกับแอสตันวิลล่าและแมตช์ล่าสุดกับวัตฟอร์ด ฟอร์มการเล่นของซาอูลยังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เขาแทบไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลยหนำซ้ำเจ้าตัวดูสับสนในการยืนตำแหน่ง จ่ายบอลน้ำหนักก็ขาดขาดเกินเกิน คิดช้าทำช้าจนมีช็อตผิดพลาดได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ที่สำคัญการโดนทูเคิลถอดออกช่วงพักครึ่งทั้ง2เกม ก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของนักเตะเข้าไปใหญ่ครับ เรื่องน่าเป็นห่วงนอกจากผลงานในสนามแล้ว หากตัดเกมกับวิลล่าและวัตฟอร์ดออกไป ปัจจุบันดูเหมือนว่าซาอูลจะกลายเป็นตัวสำรองที่แทบไม่ถูกเรียกใช้งานด้วยซ้ำกล่าวคืออนาคตของเขากับเชลซีมืดมนเต็มทีละ ถึงตรงนี้เริ่มมีการวิเคราะห์กันครับ ว่าสำหรับซาอูล นีเกรส จากหนึ่งในดีลน่าจับตาประจำซัมเมอร์ทำไมเขาถึงพังไม่เป็นท่าขนาดนั้น อย่างแรกที่น่าเห็นใจและดูจะเป็นสาเหตุสำคัญ คือซาอูลปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกไม่ได้ ในวัย 27 ย่าง 28 หมอนี่ไม่เคยออกมาค้าแข้งนอกลีกสเปนเลย ที่ผ่านมาเขาเริ่มต้นและเติบโตบนดินแดนกระทิงดุมาโดยตลอด คราวนี้เมื่อครั้นต้องย้ายข้ามลีก ต้องโยกมาเล่นฟุตบอลอังกฤษ ซาอูลจึงประสบปัญหาอย่างหนักในการปรับตัวและจับจังหวะการเล่นของเกม ครั้งหนึ่งจานฟรังโกโซล่าออกมากล่าวถึงนักเตะรุ่นน้อง ว่าระดับความเร็วของฟุตบอลสเปนและอังกฤษมีความแตกต่างกัน และบางครั้งซาอูลก็คิดช้าทำช้าเกินไป อย่างที่ 2 ระยะหลังซาอูล นีเกรส ฟอร์มตกกับแอตมาดริดเป็นทุนเดิมอยู่ละ มีการตั้งข้อสังเกตครับว่าก่อนย้ายมาเชลซีโดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุด หมอนี่เริ่มตกเป็นตัวสำรองในทีมตราหมีแล้ว ไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่ซีซั่น 2017 ถึง 2018 เป็นต้นมา ซาอูลคือกำลังหลักของทีม เขามีชื่อตัวจริงเกมลีกไม่ต่ำกว่า 30 นัดต่อฤดูกาล หากแต่ปีก่อนบทบาทของเจ้าตัวลดน้อยลงชัดเจน ชนิดได้ออกสตาร์ตตัวจริงในลาลีกาเพียง 22 นัดเท่านั้น สลับกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันกับเชลซี โดยฟอร์มในสนามที่ยิ่งเล่นยิ่งออกทะเลสำหรับซาอูล นีเกรสไม่ต้องคิดไปไกลถึงออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาลเลยครับ เอาแค่ทุกวันนี้ก็มีกระแสจากแฟนบอลที่เริ่มพูดถึงการส่งตัวเขากลับแอตมาดริดตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวกันแล้ว คือหากยังไม่เร่งฟอร์มยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน อนาคตของซาอูลกับสิงห์บลูคงไปไม่ไกลกว่านี้แน่ๆ อย่างไรก็ตามหากมองในมุมเชลซี ความโชคดีของพวกเขาคือนี่เป็นเพียงดีลยืมตัวและถือเป็นการทดลองใช้นักเตะก่อนซื้อจริงครับ เมื่อผลลัพธ์ฟอร์มการเล่นออกมาเป็นแบบนี้ ก็นับว่าง่ายต่อการตัดสินใจมากๆ และทั้งหมดคือเรื่องราวของซาอูล นีเกรส จากดีลยืมตัวสุดเซอร์ไพรส์ต้นซีซั่นผ่านมาไม่ถึงกลางฤดูกาลหมอนี่กลายเป็นดีลล้มเหลว จนแฟนบอลพากันอยากส่งตัวกลับต้นสังกัดเดิมซะอย่างนั้น